หกนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะ เข้าสู่ช่วงของพาณิชย์บอกข่าวกับท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์คุณสุพลศรีทับทิมค่ะ สวัสดีค่ะท่านพาณิชย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะเช้านี้เป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับก็รู้สึกเช้านี้อากาศจะค่อนข้างเย็นๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าทางท่านผู้ฟังที่อยู่อำเภอต่างๆเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับก่อนอื่นนะครับ ในรายการก็ต้องแจ้งทุกครั้งนะครับ ก็ในเรื่องของการดูแลสภาวะอากาศนะครับ ป้องกันเรื่อง ควันฝุ่นละอองอะไรนี่นะฮะ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ยังไง ก็ทางจังหวัดเองก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรหรือประชาชนหยุดเผานะครับ ตอนนี้ก็เป็นห่วงโซนทางด้านล่างนะครับแถวศรีเทพวิเชียรบุรีบึงสัมพันธ์ ที่พี่น้องเกษตรกรมีการ เป็นช่วงการตัดอ้อยเข้าโรงงานนะครับ ยังไงก็หยุดเผาแล้วกันนะครับ ช่วยต้องช่วยกันดูแล ครับสำหรับสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ออกสู่ตลาดช่วงนี้นะครับ ข้าวนาปีก็ออกสู่ตลาดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ข้าวเปลือกเจ้าเกี่ยวสด หนึ่งหมื่นแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทต่อตันหรือว่าต่อเกวียนนะครับ ในส่วนของข้าวแห้งนะครับ ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวเกี่ยวสดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน ข้าวแห้งนะครับ ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตันนะครับ มะลิหนึ่งศูนย์ห้าเกี่ยวสด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันนะครับข้าวแห้งนะครับ ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันนะครับ มันสำปะหลังนะครับ ช่วงนี้ก็ขุดกันออกมาจำหน่ายกันเยอะนะครับ หัวมันสด เกรดคละนะครับ ก็สองบาทเก้าสิบสตางค์นะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสามบาทสิบสตางค์นะครับ มันเส้น แปดบาทนะครับ ต่อกิโลกรัมทั้งสองแบบนะครับ ในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ชนิดฝักห้าบาทถึงห้าบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม เมล็ดความชื้นสูง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดบาทถึงเจ็ดบาทสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม เมล็ดแห้งความชื้น สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าบาทยี่สิบถึงเก้าบาทหกสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ ราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ผักชีนะครับ หกสิบบาทต่อกิโลกรัม ขยับขึ้นมาจากเมื่อวานถึงยี่สิบบาทต่อกิโลเลยนะครับ ผักชีลาวสามสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวราคาลงจากเมื่อวานห้าบาทต่อกิโล พริกฮอตแดงสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมพริกฮอตเขียวยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมนี่ราคาทรงตัวนะครับ ถั่วฝักยาว ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาลงไปจากเมื่อวานสิบสามบาทต่อกิโลนะครับผักบุ้งจีนยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัมราคาลงจากเมื่อวานสี่บาทต่อกิโล คะน้า สิบแปดบาทต่อกิโลกรัมคะน้าขยับขึ้นมาสามบาทต่อกิโลนะครับ กะหล่ำ สามถึงสี่บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอกแปดบาทต่อกิโลกรัมอันนี้เท่ากับเมื่อวานนะครับลุยหกบาทต่อกิโลกรัมลุยขยับขึ้นมาสองบาทต่อกิโล มะเขือเปราะ สิบเอ็ดบาทต่อกิโลกรัมขยับขึ้นจากเมื่อวานสองบาทต่อกิโลนะครับกวางตุ้งสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาลงจากเมื่อวานห้าบาทต่อกิโล แตงกวาสิบสี่บาทต่อกิโลกรัมนะครับราคาลงจากเมื่อวานสามบาทต่อกิโลนะครับ สำหรับในส่วนของ ราคา สุกรนะครับหมูเป็นหน้าฟาร์ม เจ็ดสิบหกบาทต่อกิโลกรัมนะครับก็หมูชำแหละเนื้อแดงหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมสามชั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม เนื้อสันหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์สี่บาทแปดสิบสตางค์ต่อฟองเบอร์หนึ่งสี่บาทหกสิบสตางค์ต่อฟองเบอร์สองสี่บาทสามสิบสตางค์ต่อฟองแล้วก็เบอร์สามสี่บาทสิบสตางค์ต่อฟองนะครับก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ครับ
ขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์มากค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ